ชุดประแจสำหรับสายช่างหรือสาย DIY ที่ต้องมีไว้ติดบ้าน สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับสินค้าเครื่องมือ Sata ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ก็จะมีหลากหลายมากมายนะครับในวันนี้จะเห็นว่าจะมีทั้งเป็นเซตใหญ่เซตกลางนะครับเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับและวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงประแจนะครับที่สายช่างสาย DIY ต้องมีติดบ้านครับก็จะเป็นชุดนี้เลยครับชุด 09064 ครับตัวนี้ครับดูนะครับอยู่ในห่อผ้าสวยงามนะครับตัวนี้นะครับชุดประแจ 09064 ตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย ประแจแหวนข้างปากตายนะครับตั้งแต่เบอร์ 8 นะครับ 9 10 11 12 13 14 17 19 21 และ 24 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับในชุดประแจแหวนข้างปากตายของ Sata ตัวนี้นะครับผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ชุบด้วย CRV นะครับหรือโครมวานาเดียมนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงสูงนะครับกว่าเหล็กปกติทั่วๆไปนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับสินค้า Sata ที่เป็นชุดประแจแหวนข้างปากตายเซตนี้นะครับยังรับประกันตัวสินค้านะครับแบบ Lifetime Warranty หรือรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับหรือสำหรับสาย DIY ทั้งหลายนะครับควรจะมีชุดนี้ติดบ้านนะครับ 09064 ตัวนี้ซึ่งมีประแจตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 24 นะครับซึ่งสามารถทำให้เราทำงานช่างได้หลากหลายมากเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นซ่อมจักรยานซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าซ่อมรถยนต์ต่างๆครับถือว่าครอบคลุมนะครับสำหรับติดบ้านหรือสำหรับสาย DIY ทุกๆคนนะครับวันนี้สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือสนใจสินค้าสอบถามเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับก็พิมพ์เข้ามาได้ในเพจเราหรือว่าในช่อง YouTube ของเราได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ